ครับ ช่วงนี้ก็มาพบกับอาจารย์เด่น จินพระครับ ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ ทางช่องยูทูบประเด็นจินพระครับ ลูกไก่ป่าพันธุ์ผสมครับ ไอ้ที่ให้เห็นตัวนี้คือเป็นเคสพิเศษครับ ว่าด้วยเรื่องเคสนี้เป็นเคสสเปเชียลนิดๆ ครับ เป็นไก่ป่าครับ ตัวนี้อาจจะเป็น สิเป็นเชื้อไก่ป่าแน่ประมาณจัก 80% ครับ เป็นเชื้อไก่ป่าเนี่ยประมาณ 80% ครับ เป็นลูกพันธุ์ผสมครับ ตัวนี้เบิ่งลักษณะแล้วก็ยังคอนเฟิร์มบ่ได้ว่าเป็นลูกไก่ป่าเลือดร้อยบ่ครับ เพราะว่าชุดนี้มันเป็นชุดแรกของผมครับ ที่ว่าเอาไก่ต่อไปไว้ในสวนยาง ก็เลยมีไก่ต่อมาทับ มีไก่ป่ามาทับไอ้ไก่ต่อตัวแม่ครับ ตัวนี้น่าสิเป็นเชื้อ เป็นไก่ป่ารุ่นแรกที่ว่าฟักไข่ออกมาแล้วแตกครับ ปกติครับ 2 ปีก่อนพู้นครับ ทุกครั้งครับ ไก่ฟักไข่เป็นไก่ต่อแหละ ฟักไข่แล้วสิไข่บ่แตกครับ มาปีนี้ 2 ปีกว่าๆ แล้วไก่ต่อฟักไข่แล้วก็แตกออกมาเป็นชุดนี้แหละครับ ก็ชุดที่เห็นแหละครับ ชุดนี้ครับ ก็ถ้าใหญ่แล้วคงสิเบิ่งออกว่าเป็นไก่ป่าเลือด 100% บ่ อันนี้ยังบ่คอนเฟิร์มตัวใด เพราะว่าหางยังออกบ่ครบครับ ขนยังออกบ่หลายครับ ต้องเบิ่งลักษณะหางนำครับ แต่หน้าอกนี่จะมีสีดำออกมาแซมครับ ถ้าเป็นหน้าอกดำนี่ก็น่าสิเป็นลูกไก่ป่าเลือดร้อยครับ แต่ถ้าเป็นหน้าอกแดงๆ นี่ก็สิเป็นลูกไก่ต่อครับ เพราะว่าไก่ต่อผมส่วนใหญ่แล้วสิเป็นอกแดงครับ สิเป็นสีแดง อกแดงครับ แล้วก็สายนับดอกครับ แต่ตัวนี้ยังบ่คอนเฟิร์มเท่าใดครับ ยังบ่แน่ใจครับ not sure ฮะ no confirm not sure detail นะครับ ว่าไม่ยืนยันรายละเอียด คอนเฟิร์มอะไรทั้งสิ้นครับ เป็นแปลออกมาครับ นี่คือลูกไก่ตัวนี้ครับ ก็ที่เห็นอยู่ตัวนี้คือขันแล้วครับผม ทั้งสามตัวนี่ก็ขันแล้วครับ สามตัวนี่ขันแล้วครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนู่นครับ ตัวนู่น ตัวนู่นค่อนข้างจะออกอกดำครับ ค่อนข้างจะออกอกดำ ก็ดูหน้าตา ดูหัวแล้วครับ ดูหัวแล้วก็จะเป็นหัวไก่ป่าครับ หัวเล็กครับ หงอนเล็กครับ หัวเล็ก หงอนเล็กครับ ในดูลักษณะเนาะ หัวเล็ก หงอนเล็กครับ หัวเล็ก หงอนเล็ก หูขาวครับ หรือก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งครับผม เพราะว่าไก่ป่าที่เลือด ไก่ป่าแท้ที่มาทับไก่ต่อผม ไก่ป่าอกดำ หูขาว หูแดงครับ อกดำหูแดงนั้นเป็นไก่ป่าที่แท้ที่ผมเพาะเห็นอยู่ในสวนยางผม แต่แม่ไก่ตัวนี้สิเป็นแม่ไก่ต่อ หูขาว อกแดง สายพันธุ์มาจากซั่นครับ หูขาวอกแดง สายพันธุ์มาจากแม่ไก่ต่อ สายพันธุ์มันสิมาจั่งซั้นครับ แต่ถ้าพันธุ์ไก่ต่อ พันธุ์ไก่ป่าที่มาผสมน่ะ ก็เป็นอกดำ หูแดงครับ ตัวนั้นก็คือออกอกดำครับ อกดำ เบิ่งลักษณะหัวก็คือหัวคือนกครับ หัวคือนกครับ สองตัวนี้ครับ สองตัวนี้แล้วหัวหงอนสิคือกันครับ หัวหงอนสิคือกัน หน้าอก ขนหน้าอกสิคือกัน สิมีสีดำแซมๆ ตัวนี้ก็สิมีสีดำแซมๆ แหน่สักหน่อย แต่ตัวนี้ครับ ตัวนี้สิบ่มีสีดำแซมครับ หัวหงอนตัวนี้สิใหญ่กว่าสองตัวนี้ครับ หงอนสองตัวนี้สิเล็ก แต่ตัวนี้สิหงอนสิใหญ่ หัวสิใหญ่ครับ อกแดงครับ ขานี่สิออกสีแดงๆ แล้วก็สีดำ สีตะกั่วเนี่ยครับ ให้เบิ่งครับ ตัวนี้คือคุ้นคนครับ ครับ คุ้นคน ขนหางออกแล้วครับ ตัวนี้คือหางออกมาแล้วครับ ลักษณะหางออกมาชัดเจนแหน่สักหน่อยครับ ก็ถ้าลักษณะหางออกมาครับ ก็สิ ถ้าเป็นหางใบพัดก็สิเป็นไก่ป่าลูกผสมเลือดร้อยครับ แต่เบิ่งลักษณะแล้วยังบ่คอนเฟิร์มครับ เบิ่งลักษณะแล้วยังบ่คอนเฟิร์มเท่าใดครับ นี่คือลูกไก่ป่า เป็นไก่ป่าหนุ่มแล้วครับ เป็นไก่ป่าหนุ่ม สองตัวเนี่ย สามตัวนี่ขันแล้วครับ สามตัวนี่ครับ ถ้าไผอยู่แถวนี้ครับ ผมให้แบ่งในราคาพิเศษครับ ตัวละ 500 ครับ ถ้าเหมาก็เหมาทั้งสามตัวนี่ก็ 1,500 ครับ เหมาสามตัว 1,500 ครับ นี่ครับ นี่ครับ เหมาสามตัว 1,500 ให้ดูจะๆ ครับ ให้ดูจะๆ ครับ เหมาสามตัว 1,500 ครับ ให้ดูครับ หน้าตาครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้หูขาว หูขาวหมดเลยครับ หูขาวหมดเลยครับ เหมาะสำหรับเอาไปเป็น ไปฝึกครับ ไปฝึกเป็นไก่ต่อ ไก่สายนับดอกครับ ก็ได้ครับ เหมาะจะไปฝึกได้ครับผม นี่คือไก่ต่อครับ หางครับ หาง อกสิออกสีดำๆ แหน่สักหน่อยครับ ตัวนี้สิออกสีแดง สีฟ้านครับ สีประดู่ สีออกสีแดงๆ ครับ ตัวนี้ก็หงอน หงอนสักหน่อยครับ หงอนหน่อย ขาออกดำ ขาจะสิบ่คือไก่แจ้ จะบ่คือไก่แจ้ แล้วก็ลักษณะสิบ่คือไก่ต่อเท่าใดครับ ต้องเบิ่งให้ออกว่าไก่ต่อ ไก่แจ้ ไก่ป่าพันธุ์ผสมครับ นี่ครับ ก็ลักษณะก็สิดูหางครับ ดูหางดูหยังประมาณนี้แหละครับ ครับ นี่ขันแล้วครับผม เป็นไก่หนุ่มครับ ขันครับ ให้ดูสามตัวนี้ครับ สามตัวนี้ครับ สุดยอดครับ สามตัวนี้สุดยอด สวยครับ ขนาดยังบ่เต็มที่ปานใดก็สวยครับ ลักษณะสีสวยแล้วครับ แต่ท่านใดเอาไปเป็นไก่ต่อ เป็นไก่พ่อพันธุ์ก็โอเค ผ่านครับ คิดว่าผ่านแท้แน่นอนครับ สายพันธุ์ก็โอเคครับ มีเชื้อไก่ป่า มีเชื้อสายพันธุ์ไก่นับดอกครับ แท้แน่นอนครับ ให้เบิ่งครับ นี่ ค่อนข้างจะคุ้นคนครับ บ่แล่น บ่ตื่น บ่หยังครับ นี่สิคุ้นคน อันนี้ผมเปิดฝากรงให้เบิ่งครับ ให้เบิ่งจะๆ ค่อนข้างจะคุ้นคนครับ เอาไปฝึกได้ครับผม ก็ท่านใดสนใจก็ทักมาหาดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์หรืออาจารย์เด่นจินพละครับ ทางช่องยูทูบประเด็นจินพระครับ ทักทายมาได้ครับผม เหมายกเข่ง 1,500 ครับ เหมายกเข่ง 1,500 ตัวละ 500 ครับ 1,500 นี่บ่รวมค่าส่งเด้อ 1,500 1,500 ไม่รวมค่าส่งครับ สามตัวนี่ล้วนๆ ครับ สามตัวล้วนๆ ครับ สามตัวล้วนๆ ครับ ให้ดูครับ ดูลักษณะ นี่ลักษณะหาง ตัวนี้ก็ออกหางคือไก่ คือหางไก่ป่าครับ คือหางไก่ป่าแท้แน่นอนครับ ลักษณะ โอ้ย ครับ ให้ดูครับ ก็สนใจก็ตัวใดก็ทักมาครับ สนใจตัวใดก็ทักมาครับ ลักษณะคือกันหมดเลยครับ ลักษณะคือกันหมดครับ ครับ ลักษณะคือกันหมด แต่ตัวกลางหัวสิบ่คือสองตัวแรก สองตัวแรกครับ ตัวนี้หัวก็สิออกหน้าขาวๆ ครับ หูขาวๆ ครับ นี่ครับ หน้าขาวๆ หูขาวๆ ครับ ตัวแรก ตัวนี้จะออกสีแปลกๆ แน่ครับ หัว ครับ นี่ครับ ตัวเนี้ยครับ หัวสีแปลกๆ แน่ครับ นะครับ นั่นแหละ แต่ลักษณะไก่ ลูกไก่ป่าแท้ ลักษณะแบบนั้นครับ ครับ นะครับ นั่นครับ แต่ตัวกลางนี่ผมว่าน่าจะเป็นลูกไก่ต่อเป็นไปได้ครับ น่าจะเป็นลูกไก่ต่อก็เป็นไปได้ เพราะว่าช่วงนั้นมันจะมีไก่ที่ผมเอาไปปล่อยเป็นไก่วัยรุ่น เป็นไก่ต่อ แต่บังเอิญว่าผมจับออกมาช้า อาจสิไปหลอยทับแม่ไก่ต่อก็เป็นไปได้ครับ อาจจะหลอย ตัวนี้ครับ ตัวนี้ สองตัว สองตัวพู้น ตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สามเนี่ย ตัวแรกกับตัวที่สามเนี่ยน่าจะเป็นลูกไก่ป่าเลือดร้อยก็เป็นไปได้ แต่ตัวกลางเนี่ยมั่นใจแท้แน่นอนว่าบ่น่าสิเป็นลูกไก่ป่าครับ บ่น่าสิเป็นลูกไก่ป่า น่าสิเป็นลูกไก่ต่อสายนับดอกก็เป็นไปได้ แต่ก็บ่แน่ครับ อาจจะได้เชื้อตัวไก่ต่อมาจากทางแม่ไก่ต่อก็เป็นไปได้ครับ ครับ ก็ฝากไว้ครับ ถ้าท่านใดสนใจครับ สามตัวเนี่ย 1,500 ครับ บ่รวมค่าส่งครับ สนใจก็ทักทายมาได้ครับ หาอาจารย์เด่น จินพละ ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ ทางช่องยูทูบ ประเด็นจินพละครับ มื้อนี้ก็เคสนี้ก็ขอยุติไว้แค่นี้ก่อน พบกันกับเคสคลิปข้างหน้าครับ วันนี้ for you good luck.